สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมต่างจากช่อง TKGaming ครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวอาวุธ Ancient Weapon นะครับสำหรับ Arch Bishop นะครับว่าเออมันเหมาะกับสายไหนนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับที่ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอย่างนั้นเราไปฟังการรีวิวพร้อมกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของคลิปนี้ก็อยู่ที่ว่าทาง จี จี ที ได้ทำการปล่อย Virgo Scroll ออกมานะครับ ซึ่งตัว Virgo Scroll เนี่ยจะมีโอกาสที่เราจะสุ่มได้อาวุธ Ancient ทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ ก็คือ Royal Bow Iron Nail แล้วก็ Shadow Staff ครับ ซึ่งเป็นอาวุธของ Ranger แล้วก็ Shadow Chaser Shura แล้วก็ Sorcerer ครับ ซึ่งอาวุธเซตเนี่ยเป็นอาวุธเซต Ancient ครับ ซึ่งแต่ละอาชีพก็จะมีทั้งหมดอาชีพละ สอง ชิ้นด้วยกัน เมื่อเห็นดังนี้แล้วนะครับ ก็ทำให้ผมได้คิดว่าอาวุธ Ancient ของ Arch Bishop เนี่ยก็น่าจะมาอีกไม่นานแล้วนะครับ ก็น่าจะมาแล้ว ผมก็เลยมาทำการรีวิวให้เพื่อนๆก่อนเลย อาวุธชิ้นแรกที่ผมจะมาทำการรีวิวก็คือ Exorcist's Bible นะครับ ซึ่งตัวสมุดเล่มนี้นะครับ ถ้าเราหลักเลยก็คือจะเป็นสมุดที่เพิ่มความแรงของสกิล Double Light ของ Bishop นะครับ ทุกๆสามอัปเกรดเนี่ยจะเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเราตีถึงได้บวกสิบเอ็ดเนี่ย ก็คือจะบวกอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ก็คือเราน่าจะ Double Light ได้แรงมากเลยนะครับ แล้วก็จะมี combo กับตัว Ancient Hero Boost ซึ่งยังไม่มานะครับ ก็จะได้มีโอกาสที่เราจะได้ Int บวกยี่สิบ แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลา เจ็ด วินาที จากความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ สมุดเล่มนี้นี่ค่อนข้างจะเหมาะกับ Bishop สายบูหรือสาย battle นะครับ หรือสาย auto spell นั่นเอง ก็เพราะว่าสมุดเล่มนี้เพิ่มความแรงสกิลของ Double Light โดยตรงนะครับ ถ้าเราตีบวกสิบเอ็ดเนี่ย เราจะได้ความแรงของ Double Light เพิ่มขึ้นมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ แถมถ้าเราเล่นกับตัวคอร์สอาชีพของ Bishop อีกนะครับ ก็จะมีเพิ่มความแรงของสกิล Double Light ขึ้นมาอีกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราตีบวกสิบทั้งทั้งตัวมือและโล่นะครับ แสดงว่าตัว Double Light จะแรงขึ้นประมาณเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าแรงขึ้นมาเกือบ สอง เท่าตัวเลยนะครับ ค่อนข้างจะเหมาะกับสายบู๊เลยทีเดียวเชียว อีกทั้งสมุดเล่มนี้สามารถใช้ได้ยาวๆจนเป็นคลาสสี่ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวสมุดนี้เราสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้นะครับ โดยการตีบวกเก้าหนังสือ แล้วก็ใช้กล่อง Exorcist Bible Modification Tube ซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น Cash Shop นะครับ มันสามารถเปลี่ยนเป็น Patent Exorcist Bible ได้ครับ สิ่งที่ตามมาก็คือมันจะมีส่วนที่เป็น เอ ที เค เพิ่มขึ้นมาครับ ก็เหมาะกับสายบู๊มากขึ้นไปอีก รวมถึงก็จะมีสกิลจูเด็กเพิ่มขึ้นมาครับ เพิ่มความแรงสกิลจูเด็กด้วยนะ แล้วก็เมื่อเราตีบวกสิบเอ็ดนะครับ ก็จะสามารถ auto spell จูเด็กได้อีกนะครับ แล้วในอนาคตนะครับเรามันก็จะมีหมวก Racing Cap Arch Bishop ซึ่งเมื่อเราตีบวก สิบเอ็ด หมวกนี้นะครับ เราจะสามารถ Auto Spell Adoramus ได้นะครับทำให้ถ้าเราใส่สมุดเล่มนี้กับหมวก Racing Cap เราก็จะมี Auto Spell ได้ถึง สอง skill ด้วยกันก็คือ Judex กับ Adoramus ครับทำให้สามารถเล่นได้สนุกยิ่งขึ้น แล้วก็มีท่าโจมตีได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าสมุดเล่มนี้มานี่ คนที่เล่น Battle Bishop สายบูนะครับ ควรจะต้องหามาใช้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นอาวุธเลเวลสี่ด้วยนะ แล้วก็มีรูทั้งหมด สอง รูนะครับทำให้เราสามารถใส่การ์ด True Margareta Solin เพิ่มความแรง Adoramus ได้อีกใบละ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อนาคตของ Bishop สายบูนี่ก็ค่อนข้างจะสวยงามพอตัวเลยนะครับ ด้วยของที่เสริมมานี่ค่อนข้างจะแรงมากๆเลยครับ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกับอาวุธชิ้นต่อไปเลยนะ อาวุธชิ้นที่ สอง ของเซต Ancient ของ Bishop นะครับ ก็คือ Saint Mace นะครับ ตัว Saint Mace เนี่ยจะมี เอ็ม เอ ที เค ที่สูงกว่าตัวสมุด Exorcist นะครับ แล้วก็เป็นกระบองที่จะเพิ่มความแรงของ Adoramus ทุกๆ ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเราตีทั้งหมด สาม ตีบวกนะครับ แล้วก็เมื่อเราตีบวก เก้า เนี่ยจะได้ลดไล่ สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเราตีบวก สิบเอ็ด เนี่ยจะเพิ่มความแรงของ Holy Property Magic ก็คือตัว Adoramus นะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมี combo เหมือนกับตัวหนังสือนะครับ ซึ่งกระบองอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเหมาะกับ Bishop สายบูอีกแล้วนะครับ แต่จะเป็น Bishop สายบู auto spell แท้ๆนะครับ คือกระบองเนี่ยจะเพิ่มเน้น เอ็ม เอ ที เค เป็นหลักเลยนะครับผม แต่ทีเนี้ยด้วยการที่เพิ่มความแรง Adoramus เนี่ย มันจะไม่มี skill auto Adoramus นะครับ เราจะต้องไปหาหมวก Racing Cap Arch Bishop มาใส่นะครับ ซึ่งกระบอกเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ของตัว Adoramus เมื่อเราตี auto ได้สูงที่สุดครับผม อ่าทีนี้เจ้าตัว Saint Mace เนี่ยก็สามารถทำการอัปเกรดเป็น Patent Saint Mace ได้เหมือนกันนะครับ โดยที่กระบอกเนี่ยก็จะเพิ่มความแรงของ Adoramus เพิ่มไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอ ที เค เพิ่มมาอีกเยอะพอตัวเลยครับ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ย ถ้าเราสามารถตีกระบอง Patent Saint Mace ได้ถึงบวก สิบสอง นะครับ เราก็จะได้ความแรงของ Adoramus เพิ่มขึ้นมาทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ และด้วยที่กระบองอันนี้เรามีช่องใส่การ์ดทั้งหมด สอง ช่อง ก็เราที่สามารถใส่การ์ด True Margareta Solin ได้ไปอีก สอง ใบนะครับ เพราะฉะนั้นความแรงของ Adoramus โดยรวมเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เออ แล้วถ้าเกิดเป็นสาย Adoramus แท้ล่ะครับพี่สามารถใส่กระบองนี้ได้ไหม คือถ้าพูดจริงๆก็คือมันก็ใช้ได้แหละครับ แต่ทีนี้ผมจะให้ลองเทียบดูนะครับ ถ้าเราใส่กระบองนี้กับสอง True Margareta Solin ใช่ไหมครับ เราจะได้ความแรง Adoramus ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ถ้าเราใส่ Judgment เราจะได้ความแรง Adoramus อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเราใส่เซตหมวกแกะตีบวก สิบสอง ก็จะได้ความแรง Adoramus ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งนั่นหมายความว่าทั้งสองเซตนี้นั้นจะให้ความแรง Adoramus ที่แรงกว่าตัวกระบอง Patent Saint Mace อันเดียวนะครับ โดยที่เรายังไม่ได้ใส่การ์ด True Margareta Solin ในเซต Judgment หรือเซตหมวกแกะเลยนะครับ ซึ่งเขาสามารถใส่ได้อย่างละใบนะ ทีนี้อาวุธทั้งสองชิ้นนี้เนี่ยนะครับ มันเหมาะกับ Arch Bishop สายบู๊ทั้งคู่เลยนะครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราควรจะใช้อาวุธอันไหนดีล่ะ อ่า ผมก็มี สอง อย่างให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเล่นแนวแบบ all around นะครับ เล่น Double Light แรงด้วย เล่น ได้มีจูเด็กด้วย มียิงอโดรมัสแรงพอประมาณด้วยนะครับ ผมก็แนะนำให้เล่น Exorcist's Bible ครับ เพราะว่ามันจะเล่นสนุกกว่า แล้วก็มีท่าโจมตีได้หลากหลายมากขึ้น แล้วก็เสริม skill บูซึ่งก็คือ Double Light นะครับ เป็น skill หลักของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าผมอยากจะเน้นความแรงอโดรมัสเต็มที่โดยการออก auto spell ผมก็แนะนำว่างั้นก็เล่น Saint Mace ครับ เพราะว่ามันได้ความแรงอัตโนมัติที่แรงกว่านะครับผม ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ตัว Saint Mace เนี่ยสามารถที่จะเล่นตัว Arch Bishop สาย Adoramus แท้ได้เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าตัว Saint Mace เนี่ยมันจะไม่มีความแรงเทียบเท่ากับตัวเซตหมวกแกะ Holy Stick หรือเซต Judgment ก็ตามทีนะครับ แต่มันก็เป็นอาวุธที่เราสามารถเล่นได้ ทู in วัน ไงครับ เล่นบูก็ได้ เล่นอโดมัสแท้ก็ดีนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วครับว่าเพื่อนๆอยากเล่น Arch Bishop สไตล์ไหนนะครับผมก็ลองไปชั่งใจดูเนาะ ผมก็แนะนำได้ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ